สวัสดีครับ DocKen นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง Pattaya เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงที่พักนะฮะ ก็ที่พักผมอยู่ใกล้กับ Terminal 21 มากเลยนะฮะ ผมพักอยู่ Sunshine Garden นะครับ ซึ่ง เนี่ยนะครับถ้า อันนี้อยู่บน ชั้น 3 มองไปตรงโน้นนะครับ นั่นแหละครับ Terminal 21 เดี๋ยวเราจะไปกันนะฮะ ไปรับ bib กันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น ดุสิต นะครับดุสิตธานี Pattaya อามารี นะครับ ตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับ ใกล้มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป รับ bib กันเนี่ยเริ่มเสียงเพลงละ ก็ <coughs> ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักนะครับ Sunshine Garden นะฮะออกมาเสร็จปุ๊บ โอ้ไม่ทันละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบหน้าข้ามถนน ก็ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่พักนะฮะ แล้วนั่นคือ Terminal 21 ที่เราจะไป รับ bib กันก็จะเห็น เต็นท์ต่างๆแล้วนะครับ บริเวณ ที่จัดงานแล้วก็จุดสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สะดวกมากเลยนะฮะ Sunshine Garden นะครับ Sunshine Garden นี่ ก็โอเคนะครับ ไม่ได้ ซีเรียสอะไรเรามานอนเฉยๆนะฮะแล้วก็มาวิ่งนะครับหลักๆนะครับ เดี๋ยวไป เอ็กซ์โป นะครับอ่ะไปแล้วข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามแล้วติ๊ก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  ไม่ได้มานานมากเลยนะ Pattaya เนี่ย เอ็กซ์โปงาน พัทยามาราธอน โอ้โหนี่ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับมันคืออะไรนะฮะ เสร็จปุ๊บก็โดดลงเลย อ่างน้ำแข็ง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ โอ้โห เป็นเหมือนทะเลเหมือนคลื่นนะฮะ สระ อันนี้ไม่ใช่ทะเลนะครับ อันนี้คือ จำลอง คลื่นเลยนะครับหน้า Terminal 21 ขั้นตอนก็ง่ายๆนะ add ไลน์นะครับแล้วก็ โชว์ หมอพร้อมนะครับ ประวัติการฉีดวัคซีนแล้วก็รับ แล้วเดี๋ยว add ไลน์ก่อนเดี๋ยว add ไลน์ก่อน นี่ก็ได้ใช่ไหม สวัสดีครับ
พาสปอร์ต
เลขเดี๋ยวโทษนะบัตรประชาชนเนาะ
อ๋อ
โอเค
ขออนุญาตติด wristband นะคะ ตัวนี้ใช้รับเสื้อรับแล้วก็ใช้ในการแข่งขันนะคะกันน้ำนะคะ
ต้องถอดแมสไหม
นึกว่าชาวต่างชาติเลย
คนไทย
อ๋อ
ต้องดูผล ATK อะไรไหม
ไม่ต้องดูครับ
ไม่ต้องเนาะ ก็เดี๋ยวพอลงทะเบียนจากตรงนี้ก็ไปรับ
ตัวนี้ห้ามหายเด็ดขาดเลยนะครับถ้าหายก็ไม่มีสิทธิ์วิ่งนะครับ
โอ้
ใส่อาบน้ำได้ครับไม่ขาดครับถ้าไม่มีใครขาดครับ
โอเค
เรียบร้อยครับเดี๋ยวพี่ไปรับของตรงนู้นต่อครับ
ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปรับเสื้อนะครับ
ใช่เนี่ยไปรับแล้ว ขอบัตรประชาชนด้วยครับแต่ว่าพี่อ่ะดูเข้าในนั้นมาแล้วแคปมาแล้วเขาไงว่าบัตรไม่คืนพี่
รับเสื้อฝั่งนู้นนะคะ
นี่ครับแล้วก็ไปรับเสื้อด้าน
เฮ้ย บล็อกบีเลยล่ะ
Thank you
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย โอ้โห บล็อกบี มาได้ไงเนี่ยบล็อกบี <laughs> แต่ผมจำได้นะว่า เดี๋ยวไปเช็ค bib ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเช็ค bib ก่อน ครับผม เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ เรียบร้อย ฝากหน่อย ฝากหน่อยใส่ไว้ในนี้เลย ใส่ถือไว้ให้ก่อน อ้าว ก็ งานของ Tri-league นะครับก็จะสะดวกรวดเร็วเหมือน ATM รับ ก็เตรียมแค่เตรียม สำเนานะครับเดี๋ยวไปที่เงียบๆดีกว่านะครับคนเดียวเลยคนอื่นเขาไม่มากันเขาวิ่ง21แล้วเขาพักร่างกาย
สวัสดีค่ะ
เพิ่งได้รับจากคุณเดีย
ใช่ไหมคะ
อะไรกันขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ไออะไรแนะนำน้องๆเขา
ค่ะ
ใช้กันหลายคน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว เจอกันอีกทีนู่นมั้งบางแสนมาไหม
บางแสน42บางแสน21ไปหมดเลยค่ะ
22แล้วก็นู่นเลยไอ้ขอนแก่นนั้นต้า
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> ครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
บีเบอร์ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็รับ bib เรียบร้อยนะครับงาน พัทยามาราธอนนะครับ พยายามหามุมเงียบก่อน เสียงตรงนี้แหละ ข้าง ก็สะดวกนะครับงาน Tri-league โตโยต้านะครับก็เป็นทีมของ Tri-league ที่มาจัดนะครับ เหมือน ATM เลยนะฮะก็แค่เตรียม เอกสาร หมอพร้อมนะครับหลักฐานที่จะฉีดวัคซีนนะครับอย่างน้อยๆ2เข็มนะครับ แล้วก็ บัตรประชาชนนะครับ ก็ไม่ได้ตรวจดู ATK อะไรด้วยนะฮะแต่ก็ถ้ามีก็ดีนะครับพวกผมก็ตรวจกันไว้ก่อนนะครับตรวจกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ปกตินะฮะปราศจาก2ขีดนะฮะขึ้นขีดเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยว ไป ทานข้าวโอ้ผมออกจากขอนแก่น9โมงเช้า เพิ่งมาถึงพัทยาเนี่ยครับประมาณ เกือบ5โมงครึ่ง นะครับขับรถมานะครับ รถเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตรงแก่งคอยสระบุรี มาถึง หินกอง สุดยอดเลยนะฮะรถเยอะมากเลยนะครับ แล้วพอมาถึงพัทยา ช่วงมอเตอร์เวย์ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ค่อยๆมานะครับเหนื่อยก็พักแวะพักแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำห้องท่าดื่มน้ำทานกาแฟ แล้วก็ นี่แหละครับมารับ bib นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแม่นี่ลูกชาย อ้าว นะฮะทีม DocKen อันนี้คน editor ตัดต่อนะครับ มือตัดต่อผิดพลาดประการใด <laughs> ก็คนนี้ โลโก้ เดี๋ยวกำลังจะมีโลโก้ใหม่นะครับนะฮะเขากำลังคิดอยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็ นี่แหละครับแพ็กเกจเรียบร้อยนะฮะลูกชายลง half นะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน
ดีมาก
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่า ไปนะครับสปอนเซอร์นิดนึงมาม่า มาม่าครับ นะครับมาม่าครับ มาม่าหมูสับ อันนี้คือรสแบบ นึกถึงสมัย เด็กหอ อยู่หอ <laughs> นะครับ กลางเดือนนี่ ตังหมดครับ นักเรียนกพ ตังหมด ต้องพึ่งมาม่า นะครับ มาม่า อร่อย นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวไป หาอะไรทานก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปผมขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ วันนี้ ไม่ไหวครับ ขับรถ 9 ชั่วโมง เจอกันครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตึกใหม่ โอ้ ไม่รู้ว่าเห็นไหม น่าจะเป็นโรงแรม น่าจะเป็นโรงแรม เหมือนจรวดเลย สวยงามนะครับ อันนี้ก็Terminal 21